สวัสดีพี่น้องป้องปาย เลขออกแล้วคือเป็นเหงาเหงาแท้ เก้าอี้กูอยู่ไสเหรอ นี่เก้าอี้กูกองอยู่นี่แท้ๆ กูเห็นส้นสีฟ้าๆ นั่น อีหลี มือปืนบ่เฮ็ดจัดการเก้าอี้ให้กูเลย เป็นไดน้อ แม่ติ่งพ่อยุทธ เป็นไดหมานบ่น้อ เว้าศูนย์ ออก 06 ข่อยตบมือบักแฮงนึง ข่อยจนเจ็บ บัดเบิ่งบิลเจ้าของ 61 พะนะ คือหาสุบคอมันนี่
แม่ติง ลูกสาวที่นั่น ลูกสาวที่อันเพิ่นขับรถอันนั้น
ไปอันเบิ่งกันบรรยากาศหลังฮ้าน ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน บ่ได้ถ่ายคลิปโดนละ เย้ เครื่องปั่นปั่นแล้ว เสียงสวรรค์พิชิตฝัน ถืกเลขบ่หนู ไอ้โอม พี่โอม สวัสดีครับ
มาฮอดตอนใด
ฮอดว่าหันนี่
โอ้ย บ่มีวางอยู่ฮอดหลาย
เออ นี่เขาติดเครื่องปั่นแล้ว
ครับผม
อีโพดฮอดบ่เก้าอี้ไป มานำหาเก้าอี้ไปแล้ว ได้แล้ว เครื่องปั่นติดแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิ เพิ่นก็สิเดินระบบไฟได้บัดนี้ อากาศค่อนข้างอบอ้าว แต่อากาศดีนะครับวันนี้ อากาศปลอดโปร่งพี่น้อง บ่มีฝนแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ บ่มีฝนดอกมื้อนี้ อีหลี เชื่อข่อยโลด เบิ่งหน้างานก่อน นี่มันจะแบบว่าปูสาดปูเสื่อ ปูกระดาษ ปูเสื่อ งานบุรีรัมย์ครับผม ถือว่าเป็นงานแรกก็ว่าได้ บ่ค่อยได้มาทางนี้นะครับ นี่บรรยากาศหน้างานนะครับ มื้อนี้งานเก็บบัตรพี่น้อง บัตร 140 แม่เพิ่นบอกว่าบัตร 140 บาท บัตร 140 บาทครับ วันนี้ผู้ใดหมานผู้ใดโชคก็มาเลี้ยงน้ำเลี้ยงในเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ขาสุยทั้งบนทั้งล่าง ตบมือบักดังบักแฮงหนึ่งพี่น้อง เลขออก 06 ตบฮ้องบักแฮงอยู่ในรถผู้เดียว บัดมาเปิดเบิ่งบิล แม่งเอ้ย ซื้อ 61 60 บ่เอา ได้หลาย บัดนี้มาออกเลขรถเจ้าของอีก 92 ก็บ่ได้ซื้อ ฝันว่า บ่ได้ฝันดอก คิดว่าสิออกอยู่เด้ เพราะว่ามาต่อทะเบียนรถ ถ้าอีเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับรถนี่ มันจะออกทันที มันยังไปต่ออยู่ประเทศลาวก็ได้ เพื่อมาน <laughs> นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้เวทีเราแล้วแล้วตั้งแต่เร็วนะครับแล้วตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่ายพู้นล่ะ ว่าเต้ก็ได้เนาะกระโดดซะตกใจเลย โอ้ยร้อนอ้าวพี่น้อง เป็นตาได้อาบน้ำใหม่คักยังว่า กดหลังสิไหมไม่เฮ็ดหยัง
ไลฟ์สดจ้ะ
โอ้ มีฮอดไลฟ์สด
ไม่ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย
เอฟเฟกต์
เอฟฟอกเอฟเฟกต์ก็มีนะคือสดโอ้ยแต่แล้วนะ
แม่แมวไปใส่อ้ายอ๋อเพจสคน กูฮ้อนแท้บ่แปลว่าอยากเข้าเต้นให้
06
06กับ92บุญมีแต่กำบังสิได้ก็บ่ได้ บรรยากาศหลังเวที บ่อยากย่างอ้อมไปไกลพี่น้องข้อยร้อน ย่างวนอยู่แถวนี้ล่ะ เออ มันโดนเถียถ่ายคลิปเอาไปเบิ่งหน้าร้านดีกว่าซั้น นี่หม้องจอดรถกว้างอยู่แต่ว่าบ่มีทางเข้า นี่สาดเต็มแล้ว ตื่นเต้นอยู่เนาะ มาปูสาดไว้ตะเวียงตะเวน เครื่องปั่นจอติดแล้วบัดนี้ครับพนักงานจอก็สิขึ้นมาเฮ็ดงาน หันตัว อู้พี่น้องบ่อยากย่างหลายดอกเหงื่อแตกเหงื่อแตนไปเบิด นี่สาดมันมาปูไว้ ผู้เฒ่าตื่นเต้นมาปูสาดไว้ โอ้ยอิหยังแตก มาผืนน้อยแท้แม่นั่งกับนั่งผู้เดียวติคือผืนน้อยแท้ เจ้านายกับปิวเด้อบัดนี้เด้อ ตื่นเต้นกับการปูสาดปูเสื่อปูกระดาษ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตก บ่ไหวร้อนหลาย เปียกไปแล้วเปียกไปแล้ว ขอร้องร้องเปียกไปแล้ว ผู้ขาเปียกไปแล้วล่ะ เบิ่งเจ้าของช่อง อิหยัง
เข้ามาทำไม
เอาของเดอัน
อยู่บนรถ
เอามาให้สิ เอามาซักมาอย่างเนาะ
ซักแล้ว
หอมบ่
หอม เก็บเพชรให้ไหม
หอมบ่ หอมบ่
หอมบ่หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
เออหอมบ่
ส่งกำลังใจไปให้คุณลบชัยนะครับผม
เออ สิถามข่าวถามข่าวกัน
รถมางานแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุก่อน
เขาตำ
เขามาตำ
ไอ้หนุ่ยสวัสดีครับ
เขามาตำ
เอาเครื่องปั่นติดแล้วดิแผนกเขาคือว่าไปเสียบไฟเสียบเอยมาไป
โอ้ยไปเอิ้นแน่แผนกแม่อีโคตรแม่อยู่ไส
บัดยามทวงเงินกูคือทวงไว้ตายแม่มแต่บัดยามมันเฮ็ดสินค้ากูคือบ่ใส่ใจ
สินค้าบูท็อปที่บูท็อป
เออ
ความละลายออกเบิดเลย
อันนี้เต้นไผนี่คือสายย้ายนี่บ่สูบดอกมึงก็พัดลมก็รู้
จุ่มกันอยู่เดียวนี่ล่ะ
เออ
ดูสายใย
เอออันนี้เต้นไผนี่
อาจู
บ่เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องเราพื้นคนจักบาทก่อน